ทนายรณรงค์แก้วเพ็ชร์ค่ะออกมาเม้าท์แฉสาวหล่อคนสนิทนางเอกระดับตำนานคุณผู้ชมคะหลอกให้แฟนคลับเนี่ยลงทุนหุ้นสิงคโปร์สูญกว่าหลักล้านนะคะมีเรื่องให้ชาวเน็ตขาเมาขาเผือกตามสืบช่วยกันหน่อยอีกแล้วค่ะเพราะว่าล่าสุดเนี่ยทนายรณรงค์แก้วเพ็ชร์เขาออกมาโพสต์ Facebook แฉสาวหล่อรายหนึ่งที่สนิทสนมกับนางเอกระดับตำนานนะคะมีการหลอกลวงแฟนคลับให้ลงทุนจนสูญเงินไปกว่า6ล้านบาทค่ะพอเหยื่อทวงถามจากนางเอกเนี่ยนางเอกดังก็ปฏิเสธว่า ไม่ได้มีการเกี่ยวข้องกับสาวทอมรายดังกล่าวแล้วแต่ดันไปโผล่ประกันตัวในคดีโกงอีกคดีนึงอะนะคะทีนี้ค่ะทนายรณรงค์แก้วเพ็ชร์เนี่ยเขาออกมาโพสต์ข้อความระบุว่ามีเรื่องเมาส์มาเล่าให้ฟังวันนี้มีแฟนคลับของนางเอกระดับตำนานคนหนึ่งที่เคยเล่นละครเกี่ยวกับจุดๆๆมาปรึกษาเรื่องถูกสาวทอมเนี่ยซึ่งมีความสนิทสนมกับนางเอกสาวคนนี้มากถึงขั้นไปเล่าให้คนอื่นฟังว่าเป็นแฟนกันมาชวนให้ไปร่วมลงทุนลงหุ้นสิงคโปร์แฟนคลับรายนี้เนี่ยหมดเงินทองไปกว่า6ล้านบาทในระยะเวลา4เดือนเท่านั้นค่ะหลังจากรู้ตัวว่าเอาละโดนหลอกก็เลยพยายามที่จะดำเนินคดีเองติดต่อไปหานางเอกระดับตำนานก็เลยอ้างว่าเฮ้ยเลิกยุ่งกับสาวทอมคนนี้ไปแล้วแต่ปรากฏว่ามีหมายจับในอีกคดีหนึ่งแล้วก็ไปหลอกลงทุนร้านกาแฟ5ล้านบาทตำรวจก็ออกหมายจับตามปกติไม่น่าจะมีอะไรปรากฏว่านางเอกสาวในตำนานคนนี้เนี่ยไปประกันตัวให้สาวทอมคนสนิทซะอย่างนั้นน่ะถามว่าทำไมถึงกล้าเชื่อกล้าลงทุนขนาดนี้ล่ะเขาก็บอกว่า เขาเนี่ยเป็นแฟนคลับมาตั้งแต่แบบ16ปีแล้วอ่ะคุณผู้ชมเป็นแฟนคลับมานานมากแล้วอ่ะ10กว่าปีแล้วแล้วก็รักมากด้วยตั้งแต่เล่นละครเรื่องนั้นอ่ะที่เป็นละครในตำนานอ่ะก็รอดูกันต่อไปว่าปัจจุบันมีนางเอกคนดังกล่าวก็เอาจริงๆมีผลงานในวงการบันเทิงอยู่นะทนายก็บอกแบบนี้นะคะนอกจากนี้ค่ะทนายรณรงค์เนี่ยเขาก็ยังคอมเมนต์ใต้โพสต์ดังกล่าวอีกบอกว่าคู่พระนางที่เคยเล่นละครด้วยกันชอบมีปัญหากันเรื่องเมียขอแก้ไขคำนิดนึงเยาวชนดูเยอะครับก็จะไม่สนิทยังไงให้ไหวแหละเพราะว่าพี่ทอมเนี่ยเล่นเอาภาพบางอย่างไปให้ FC ดูจะได้เชื่อว่าสนิทจริงภาพบางอย่างมันต้องมี something กันแน่ๆคุณผู้ชมค่ะเรื่องนี้ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าเป็นใครต้องให้ชาวเน็ตเนี่ยไปช่วยกันตามสืบแล้วค่ะทนายออกมาแฉขนาดนี้มันจะต้องมีมูลบางอย่างไปรอลุ้นกันนะคะว่าเป็นใครค่ะ